อันนี้สำคัญมากคือกิ่งอวโรหลังจากนั้นมาหลวงปู่ก็มีอาการเรียกว่าอาพาธหนักกิ่งองค์นี้เลยเนี่ยในขนาดนี้เลยอยู่บน
อ๋อนี่องค์นี้เลยเหรอครับ
องค์ที่อยู่บนตุ่มน้ำมนต์เนี่ยลอยมาแล้วประกาศหลวงปู่เป็นอวโร
ในตำราทั้ง14เล่มรวมหมดเลยเหรอครับอาจารย์
ก็จะแยกไปเป็นสรรพศาสตร์วิชาเป็นเมตตามหานิยมแคล้วคลาดค้าขายดีแล้วต้องเป็นยัน
แล้วตอนนี้ตำราทั้ง14เล่มอาจารย์อยู่ที่อาจารย์ไหมครับ นี่คือทิชชู่นะครับที่หลวงปู่เนี่ย เช็ดปากเช็ดน้ำหมากนั่นเองอ่ะ
สีนี้ เป็นน้ำหมาก
นี่ฮะ อาจารย์ด้วยความที่อาจารย์ ร่ำเรียนกับหลวงปู่มาวิชาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการนั่งปฏิบัติสมาธิกรรมฐานในการสื่อถึงถ้าตามความเชื่อนะครับสื่อถึงสิ่งที่เรามองไม่เห็นอาจารย์ทุกวันนี้ปี 2516 แล้วอาจารย์นั่งปฏิบัติอาจารย์ยังสื่อถึงหลวงปู่หงษ์ได้อยู่ไหมครับ
โปรดีเฟิร์มเซรั่มปลูกหนวดปลูกคิ้วจอนเคลาสุดเท่พิเศษมากๆเฟิร์ม1แถม1ราคา690 บาท2แถม2ราคา 1,280 บาท ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณให้ดูดีและมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น การันตีจากผู้ชายที่ใช้เลือกให้เป็นอันดับหนึ่งเซรั่มดกดำดูดี ราคาดีตลอดเดือนพฤษภาคมนี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศ
สิ่งที่หลวงปู่ยังฝากพวกเราไว้นั่นคือคาถาที่เราได้ยินอยู่ประจำหรือไปที่ไหนก็ตามแต่ใครเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หงษ์จะได้ยินคำนี้ครับณเมติ ความหมายคืออะไรอาจารย์
น้ำนมแม่ธรณีก็เคยถามท่านว่าเป็นไงคาถานมแม่ธรณีท่านบอกคือหลังจากจะทำพิธีแล้วต่างๆเนี่ยจะลงกระหม่อมลงสายกาทุกสรรพสาวิชาที่มาลงให้ลูกศิษย์แล้วเนี่ยท่านจะฝากลูกหลานทุกคนเนี่ยเป็นลูกแม่ธรณีทั้งหมด เราอย่างที่ว่าเนี่ยเราเดินเนี่ยเดินบนไหนก็เดินบนดินแล้วบอกอยู่บนบ้านบ้านก็อยู่บนดิน
ถูก
แล้วถามว่ากินอะไรบอกกินข้าวก็ปู่บอกกินดิน
เกิดมาจากดินต้นข้าว
ต้นข้าวมาจากดินกินนมนมวัวไอ้วัวกินหญ้าหญ้ามาจากดิน
ครับ ดิน
น้ำแม่ธรณีเนี่ยให้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราหมดเลยหลวงปู่เนี่ยเรียนเยอะมาก
ครับ
ตั้ง500จากสรรพสาวิชาเยอะมาก
ครับ
แต่สุดท้ายครูบาอาจารย์ท่านมากล่าวว่าคาถาเยอะแยะไปหมดเอาแค่3คำพอนะเมติ
แค่นั้นเลย
เท่านั้นแหละเปรียบเสมือนสมัยก่อนนั่นน่ะสมัยพุทธกาลน่ะ 84,000 พระธรรมขันธ์บทของพระเจ้านะแต่ย่อเหลือ3คำมะอะอุเท่านั้น
ขึ้นอยู่ที่ใจนะอาจารย์เนอะ
เยอะใจ
คาถาของหลวงปู่จำได้ขึ้นใจง่ายๆเลยครับณ
นะเมติ
เมติอาจารย์ผมอยากถามอย่างนี้ในเมื่ออาจารย์อยู่กับหลวงปู่มาตั้งแต่อายุประมาณ 30 ถึง 35 เริ่มต้นนะอาจารย์ถูกไหมฮะแล้วก็อยู่จนวาระสุดท้ายของหลวงปู่สิ่งที่ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญท่านห่วงที่สุดคืออะไร
ห่วงลูกหลานห่วงลูกศิษย์ห่วงสัตว์ห่วงสัตว์คือว่าท่านถึงบอกว่าให้ขุดบ่อขุดสระเยอะๆแล้วก็ปลูกป่าเยอะๆนะนกหนูกาไก่ได้มีที่เกาะธรรมชาตินั้นชุ่มฉ่ำคนก็อยู่ได้บังร่มบังเงาได้ท่านบอกว่ากุ้งหอยปูปลาเนี่ยไม่มีมือ
อืม
ไม่มีเครื่องมือแต่มนุษย์มีหมดแต่มนุษย์นี่เอาเปรียบสัตว์จับเข้ามากินอย่างเดียวท่านบอกจับได้ไม่เป็นไรแต่จับแล้วรู้จักปล่อยจับมาอย่างเดียวไม่ปล่อยก็หมดจึงเป็นที่มาของกองทุนปลูกป่านั่นคือตอนนั้นที่ว่าที่ทำขุดสระน่ะปรากฏมีที่ชาวบ้านตรงนั้นที่ปู่อยู่น่ะมันแห้งแล้ง
อืม อือฮึ
แล้วของปู่บอกสงสารสัตว์ก็เลยจะขุดสระลูกหนึ่ง3
อือฮึ
ไร่
อือฮึ
หลวงพ่อไม่มีตังค์ก็เลยถามปู่ใช้เท่าไหร่บอกใช้300,000
ครับ
ตอนนั้นก็จะมีอายุ80ด้วยไงก็เลยบอกปู่ขออนุญาตทำเหรียญแจกคนไหนก็มาทำบุญสร้างขุดสระเนี่ยได้อย่างปู่ตอนอายุ80ก็ได้แจกลูกศิษย์ด้วยท่านก็เลยยินดีอ่ะ
ครับ อืม ครับ
เซ็นให้ทำท่านเลยลายเซ็นท่านก็เลยมาทำเป็นเหรียญขุดสระก็มีลายเซ็นหลวงปู่
ซึ่งบอกคุณผู้ชมว่าโอเคแน่นอนแหละเราต้องยอมรับความจริงว่าวันนี้ทุกวันนี้หลายคนสนใจในหลวงปู่หงษ์ตามหาวัตถุมงคลของหลวงปู่หงษ์แต่คนที่นั่งอยู่ข้างผมนี่ฮะเป็นคนที่สร้างเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่หงษ์เหรียญขุดสระถูกไหมอาจารย์วันนี้เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องราคาพอวัตถุมงคลมีกระแสเนอะอาจารย์เนอะก็ไปหาเช่าแต่เนื้อในของแก่นแท้ของวัตถุมงคลคืออะไรคือหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญคุณรู้จักหลวงปู่หงษ์แค่ไหนคุณจะศรัทธาใครสักคนถูกไหมอาจารย์อย่างที่อาจารย์บอกว่าจะศรัทธาอะไรเนี่ยต้องศรัทธามาจากใจไม่ใช่ว่าคุณมาฟังแล้วหลวงปู่ดีดีคุณก็ไปเช่ามาศรัทธาอาจารย์ได้รับการถ่ายทอดสรรพวิชามาจากหลวงปู่หงษ์เห็นบอกว่าหลวงปู่ให้ตำรา
ขุดสระ ตำรา14 เล่ม
ให้กับอาจารย์
มอบ
ท่านมอบให้อาจารย์ท่านว่ายังไงบ้างไหมฮะ
ก็ถึงเวลาก็มารับไปว่างั้นเขาพูดอย่างนี้ถึงเวลาแต่เราก็มีวิธีคือการจะรับให้ถูกต้องจะต้องตั้งใบสีตั้งเครื่องครู
ครับ
แล้วท่านก็จะสวดแต่แล้วก็จึงจะมอบให้นั่นก็มีรูปดู
อ๋อในตำราทั้ง14เล่มรวมหมดเลยเหรอครับอาจารย์
ก็จะแยกไปเป็นสรรพศาสตร์วิชาเป็นเมตตามหานิยมแคล้วคลาดค้าขายดีแล้วนอกเป็นยันในนั้นก็จะเป็นกระเป็นตัวขอมแล้วไทยก็มีผสมกันในนั้นก็เป็นเลขยันอักขระเลขยันนะต่างๆนะต่อไปมี108นะของท่านนี่100
ครับ
ฝนะตัวไป 108นะท่าน129นะ
ครับ โอ้
สมัยตอนที่ทำหล่อพระกิ่งเพชรสุรินทร์ก็ดีหล่อพระกิ่งรวยก็ดีก็จะด้วยความที่ว่าคือเรียนแล้วไงพอเรียนแล้วก็มีไฟ
ครับ
อยากจะรู้อยากจะลองไงไหนๆเรียนแล้วจะได้ฝึกไปด้วยไงก็เลยเอาตำรามาเขียนหมดเขียนยันหมดเขียนทุกอันทุกอันในตำราเนี่ยอันไหนเป็นยันก็ยันเขียนยันอันไหนก็เป็นนะก็เป็นนะเดี๋ยวเราก็ไปให้ท่านเสกท่านก็จะมาพิจารณานี่คนขยันนะคนขี้ค้านทำไม่ได้นะว่างั้น
อืม อ๋อเหรอ
<laughs> ถ้าจะชมนะ
ครับยังชมอาจารย์อยู่เลยว่าขยัน
ชม เอาคนขยันคนขี้ค้านทำไม่ได้แต่จริงเราก็อยากเขียนและเมื่อเรียนแล้วก็ได้ฝึกมือไปด้วย
ครับ ครับ ไฟแรงตอนนั้น
อยากลองอยากรู้ด้วยนะประมาณนั้นแต่ว่าดีมากเหมือนกันในเวลาหล่อพระกิ่งรวยอ่ะหลวงปู่จะมานั่งเป็นประธานเทเลยนะที่เราทั่วไปก็เทเป็นพิธีเทให้ครบไปเลย
ครับครับ อยู่จนจบเลย
อยู่จนจบเลย 2 ชั่วโมงนะตรงนั้นนั่งอยู่นั่นน่ะ
โอ้โห 2 ชั่วโมง
หล่อพระกิ่งดินไทยเนื้อนวะ1,000 องค์
ครับ
สำริดดินไทย1,000 องค์
อืม
แล้วท่านเทเนี่ย
เป็นคนเทเองเลย
เทประธานนี่
แล้วตอนนี้ตำราทั้ง14เล่มอาจารย์อยู่ที่อาจารย์ไหมครับ
ถ้าเสร็จแล้วเราก็คืนท่านแต่สมัยก่อนเพิ่งจะมีถ่ายเอกสารครั้งแรกนะ
อาจารย์ไปคืนทำไมอะครับ
เผื่อคนอื่นเขาจะได้เรียนบ้างไง
อ๋อ แบ่งปัน
เอาแบ่งปันมันจะมาเอาดีคนเดียวไม่ได้เผื่อท่านจะมอบใครบ้าง
ครับ
แต่เลยขออนุญาตไงที่เรามาลอกเผื่อผิดถูกขออนุญาตปู่เอาไปถ่ายเอกสาร
ทั้ง14เล่มเลย
ทั้ง 14เล่มท่านบอกปกติก็ไม่เคยมอบให้ใครไปถ่ายนะแต่ลูกไปเอาไปถ่ายว่า
อาจารย์ ให้อาจาร
ให้ถ่าย
ย์ผมไม่รู้นะอันนี้นะแต่อาจารย์สะดวกใจนะผมจะขอดูได้ไหมครับ
ได้
งั้นเดี๋ยวเราดูตำราของอาจารย์ทั้ง14เล่มนะที่ถ่ายมาจากต้นฉบับจริง
จะถ่ายแล้วแต่บางทีมารวมเป็นเล่มใหญ่แล้ว
แต่สามารถดูได้ใช่ไหมอาจารย์
ดูได้
ดูได้นะโอเคอาจารย์ครับอันนี้คือตำราที่อาจารย์ถ่ายมาจากเล่มจริง
ที่ถ่ายไว้ใช่ใช่
ผมขออนุญาตดูได้ไหมครับอาจารย์ได้เนาะไม่เป็นไรนะอาจารย์นะ
ได้ไม่เป็นไรหรอก
ขอบพระคุณมากครับในนี้เนี่ยอาจารย์รวมทั้ง14เล่มมาไว้ในนี้แล้ว
เรารวมไว้หมดทั้ง
นี่เปิดมาโอ้โหอาจารย์ทำอย่างดีเลยครับนี่คือลายมือของ
ลายมือหลวงปู่
สวยมากครับ นี่ฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนี่คือลายมือหลวงปู่นะครับ อันนี้คือหน้าแรกคือคาถาอะไรครับอาจารย์
นี่เพื่อคุ้มครองรักษา
มีทั้งภาษาไทยและภาษา
ภาษาเขมร
ขแมรขอม
ภาษาขอม
นะฮะนี่ครับตรงนี้จะเป็นโอ้ยหลวงปู่เขียนสวยมากอ่ะ
เราไม่สวยมากหลวงปู่นะ
เนี่ยดูสิเดี๋ยวนะเอาหน้าชัดๆดีกว่าเดี๋ยวผมหาหน้า ชัดๆให้ถ่ายซีล็อกมานะครับอาจจะไม่คมชัดสักเท่าไหร่
ที่หลอก หลายปีแล้วเนี่ย นี่หลายปีเนี่ย
เหรอฮะนี่ครับ ลายมือหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ แล้วตอนนี้เล่มจริงอยู่ไหนอาจารย์
อยู่ที่วัด
อยู่ที่วัดใช่ไหมครับ แล้วที่สำคัญครับผมพอดีเปิดไปด้านหลังหลวงปู่เขียนยันไว้หมดเลยอะครับ
จะบอกทั้งยันมีนะมี
ซึ่งตามที่อาจารย์ได้บอกไว้หลวงปู่เอาจริงๆตามความเชื่อนะหลวงปู่เนี่ยนะฮะมีครูบาอาจารย์500 กว่า
500 จาน
โอ้โหนี่ฮะไม่ธรรมดาครับอย่างนี้ยันอะไรอาจารย์
อันนี้คุ้มครอง อันนี้คงกระพันด้วย อันนี้ดีทั้ง คงกระพันคุ้มครองรักษา เหมือนกันสองยันนี่
ครับนะอันนี้ดีทั้งหมดเลยอ่ะหนังสือเล่มนี้ถือว่าโอ้โหไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับเป็นลายมือของหลวงปู่
มีหมดเลย
อาจารย์ผมถามนิดนึงสิตามที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าหลวงปู่หงษ์เนี่ยใครไปใครมาไปขอความช่วยเหลือท่านให้ท่านโปรดให้ท่านเมตตาเนี่ยบางคนไปให้ท่านรดน้ำมนต์ให้
พระน้ำมนต์
และอาจารย์อยู่ที่นี่อาจารย์รดน้ำมนต์ไหมครับ
มีเข้ามาเช้าก็มีรดน้ำมนต์
อ๋อเอาตามความเชื่อนะไล่สิ่งไม่ดีออกจากตัวไป
แล้วของไม่ดีออก
นะฮะ
แล้วรถเคดีของดีเข้าตัววิชาสำคัญในวิชาอาถรรพ์อย่างชาวบ้านตอนเนี้ยเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาไม่ได้เงี้ยพอไปทำไปสวดเรื่องภาษาที่ดินเขาก็ดีก็ได้กุ้งได้ปลา
ล้ออาจารย์
จากที่ตัวเล็กๆกับตัวใหญ่ได้คนอื่นก็ตายตัวเองของเขาไม่ตาย
โอ้ ครับ
อย่างข้าวไม่เคยได้ก็ได้ข้าว เขาก็มาเล่าว่าบอกแปลกมากเลย
ก็แปลกดีเนอะอาจารย์ทีนี้ช่วงวาระสุดท้ายช่วงปลายๆของหลวงปู่อะครับอาจารย์ได้อยู่ดูแลหลวงปู่ไหมครับ
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะเคยที่ว่า ทำพระต่ออายุท่าน2 ครั้งด้วยกิ่งเสก5 ปีกิ่งเพชรสุรินทร์เสก5
ครับ
ปีทำไมต้องเสก5 ปีคนถามมันเนี่ยเป็นเคล็ดโบราณนะคือเมื่อเททองหล่อพระกิ่งเพชรสุรินทร์เสกก็นิมนต์ปู่เสก5 ปีก็หมายความว่าต่ออายุปู่ไปไหนไม่ได้นะปู่ต้องเสกให้ครบ5 ปีนะ
รับกิจนิมนต์แล้ว
แล้ว รับและเจ้าคนที่จองมันก็ไปไหนไม่ได้ด้วยเจ้าก็ต้องมีอายุยาวไปรับกิ่งด้วยเป็นเคล็ด
คือถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนต่ออายุไป 5 ปี
โบราณ ต่ออายุปู่นั่นแหละ ต่อ5 ปี
ซึ่งจริงๆแล้วหลวงปู่อาจจะปลุกเสกภายใน1 พรรษาก็ได้
ทีเดียวก็ขังแล้ว
ถูกไหมฮะแต่นี่เป็นเหมือนอีกหนึ่งนัยยะ
ถูกแล้วพิธีเดียวขังแล้ว เป็นนัยยะเจตนาคือตรงนี้
อ๋อ
ทำไมต้องเสก 5ปี
โอเคเข้าใจเลยครับเข้าใจเลย
แล้วพอครบ5 ปีก็ต้องมีปรากฏว่าทำ200 องค์หมดก็เลยมาทำอีกชุดรุ่น2เป็นเนื้อกายสิทธิ์ก็เสก5 ปีจริงก็ต่อไปแค่ปีเดียว
ครับ
ก็เป็นรุ่น2ฉลอง90 ปี
อ่า
ตอนนี้ที่สำคัญเนี่ยหลังจากจบไปแล้วอันนี้สำคัญมากคือกิ่งอวโรหลังจากนั้นมาหลวงปู่ก็มีอาการเรียกว่าอาพาธหนัก
ครับ
จนภาวนาอธิษฐานบอกครูบาอาจารย์อยากให้หลวงปู่ท่านอยู่เวลาก็ทำเหมือนรูดม่านปิดอย่างเงี้ยหมายถึงว่าข้างบนมาราธนาจะเชิญแล้วขึ้นบนแล้วหรือประมาณนั้นน่ะ
โอ้โห
แล้วก็ตอนนั้นก็ทุกข์ใจนะก็เลยเขาอ้อนวอนสวดบอกครูบาอาจารย์อยากให้หลวงปู่ท่านอยู่ดูแลลูกหลานอะไรเงี้ยสร้างบารมีสักหน่อยเถอะท่านก็เลยบอกเคยทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นมีการปล่อยชีวิตโคกระบือทำพระต่ออายุอย่างที่ว่าแล้วก็สร้างพระใหญ่ถวายท่านแล้วปีนั้นก็เลยบวชให้ท่านเดือนหนึ่งแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ปรากฏว่าเคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้นก็กลายเป็นพระเนี่ยลอยมาเนี่ยกิ่งองค์นี้เลยเนี่ยในขนาดนี้เลยอยู่บน
อ๋อนี่องค์นี้เลยเหรอครับ
องค์ที่อยู่บนตุ่มน้ำมนต์เนี่ยลอยมาแล้วประกาศหลวงปู่เป็นอวโรนะโมอวโรโพธิสัตโตมะมะพรหมคุณากิตติยสามหาราภานะมามิหังจำได้ดูแปลกมากเลขปกติที่หัวนอนจะมีสมุดมีดินสออยู่ก็จดเลยจำได้หมด
แปลว่าอะไรอาจารย์
นะโมอวโรก็ขอบูชาโพธิสัตว์ยิ่งฝ่าโพธิสัตว์อวโรแปลว่ายิ่งฝ่านะโมอวโรโพธิสัตโตมะมะนามว่าพรหมปัญโญคือหมายถึงหลวงปู่หงษ์นะโมโพธิสัตโตพรหมคุณากิตติยสาหลวงปู่ก็ดีหรือผู้ที่สการะบดีกิตติคือกิตติชื่อเสียงนะยสายศถาบรรดาศักดิ์ยสามหารภาแปลว่าลาภนะมามิหังก็ขอผู้ที่ได้สักการะบูชาก็ดีจงเจริญในชื่อเสียงกิตยศและโชคลาภปฏิแต่ผู้นั้นเทินนะมามิหัง
โอ้โห
จึงบอกว่าวันหน้าเนี่ยกิ่งอวโรคือตัวแทนของปู่แหละนั่นจะเขียนเป็นพระเหนือเศียรอวโรคือยังไม่เป็นพระเจ้าไงอย่างพระกิ่งพระยศกุรุใช่ไหมจะมีอยู่ข้างบน
อ่าใช่
มาถึงนึกถึงพระเจ้าเป็นอารมณ์
ครับ
อันนี้ฉันใดกับฉันนั้นอันนี้เหมือนกันก็นึกถึงนั่นกิ่งนี้แต่ว่าที่ลอยมาโอ้ทำไมกิ่งไม่สวยงามมากปรากฏว่าต้นแขนเนี่ยเป็นศิลปะของทิเบตอ่ะ
อ๋อแบบนี้เลย
อย่างนี้เลยเนี่ยแล้วเวลาก็เลยสเก็ตภาพไปช่าง
อืม ครับ
เดี๋ยวสเก็ตเงี้ยช่างก็ปั้นเงี้ยก็เวลาปั้นก็คอยดูเขาก็จะบอกเป็นอย่างนี้กุดเป็นแบบนี้แบบนี้นะนั่นเป็นกิ่งช่างบอกโอ้เป็นกิ่งที่งดงามมากเลยที่ไม่เคยเห็นกิ่งงาม
ครับ อืม ใช่ใช่ใช่อาจารย์แล้วเห็นบอกว่าหลวงปู่เนี่ยมรณภาพตรงกับวันเกิด
ถูกต้องท่านเกิดวันที่5 มีนาคม
ครับ
และวันมรณภาพก็วันที่5 มีนาคมเหมือนกันแต่ตอนนั้นน่ะวันที่3ได้ไปกราบท่านที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ว่าเราจะต้องไปทำพิธีที่กัมพูชาก็เดินทางวันที่4พอถึงวันที่5ประมาณ3 โมงลูกศิษย์ก็โทรมาบอกว่าหลวงปู่มรณภาพแล้วก็เป็นที่อัศจรรย์ว่าวันเกิดกับวันมรณภาพเป็นวันเดียวกัน แล้วก็เลยเอามงคลเนี่ยมันก็สร้างวัดนี้เหมือนกันก็ถือว่าวางศิลาฤกษ์ที่ตรงกับวันที่5มีนาหลวงปู่นั่นก็มาเกิดที่นี่เหมือนกัน
อื ม อืม
ก็เกิดวัดที่นี่ขึ้น
อาจารย์วันที่3ที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไปกราบลาหลวงปู่ที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพเนี่ยนะฮะตอนนั้นหลวงปู่พูดคุยได้ไหมหรือว่า
บำรุงราษฎร์ครับ พูดคุยได้ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์อย่างหนึ่งว่าคือปกติหลวงปู่น่ะเลิกฉันหมากมาแล้วหลายปีนะเพราะจะมีที่ลิ้นน่ะเป็นแผล
ครับ
หมอก็เลยสั่งห้ามว่าจะลามเป็นที่ลิ้นท่านก็เลิกฉันมานานแต่อยู่วันนั้นเห็นลูกศิษย์เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เช้ามาท่านบอกอยากจะฉันหมากอยากฉันหมากเข้าไปซื้อหมากมาตำใส่กล่องแล้วแต่พอมาถามว่าท่านก็ยังไม่ฉันตั้งบนหัวนอนตั้งแต่เช้านะตำนั้นพอถึงหลังจากนั้นมาก็จะไปเยี่ยมท่านตอนเย็น5 โมงพอไปถึงไปกราบท่านก็บอกเอาหมากมาจะฉันแล้วว่างั้นตำมาตั้งแต่เช้านะ
อาๆครับ
ฉันคำครึ่งนะที่ว่านะ ก็ยังแปลกว่าท่านยังมาเล่าเรื่องเก่าให้ฟังอีกนะสมัยอยู่เขมรนี่ไงเรียกว่ามันย้อนนะมันย้อนเรื่องเก่า
อื มๆๆอืม
ถ้าหากโบราณบอกมันคุยครั้งสุดท้ายหรือสั่งเสียประมาณนั้นนะ
ครับ
คือลุกมานั่งแล้วก็หัวเราะอะไรนี่พอท่านฉันหมากไปปรากฏว่าบอกปู่ขอน้ำหมากนะทุกทีปู่จะกลืนน้ำหมากนะแล้วก็เอาแต่ชานหมากให้ลูกศิษย์
ครับ
ก็เลยบอกปู่ขอน้ำหมากด้วยนะให้มา2 ปิ๊ด
อาๆ
เหนียวเหมือนกาวเลยนะเหนียวมากนะ
ๆเหรอ
น้ำหมากเนี่ยเสร็จแล้วจะเอาทิชชู่เช็ดเนี่ยปรากฏหลังจากนั้นมาเนี่ยกลายเป็นธาตุแข็งเป็นเหมือนเห็ดเลยนะเหมือนเป็นธาตุได้นะแปลก
เหรอครับ โอ้โฮ
เนี่ย
อ้อ
พอสุดท้ายก็คายหมากมาพอคายหมากมาก็เอามาทานต่อก็หยิบมาหน่อยมาทานต่อแล้วก็เก็บทานหมากไว้ด้วยพอเคี้ยวหมากเค็มปูมันหมากปูเค็มนะบอกเค็มได้ตัวเค็มได้พอเคี้ยวไปสักพักหนึ่งเอ๊ะหวานได้นะปูไม่หมากปูหวานได้หวานได้ว่าแต่บนน้ำหมากก็ไม่ยอมบ้วนนะให้แค่2 ปิ๊ดทีแรกกันแหละฉันเลยแล้วก็เล่าเรื่องนั่นเรื่องนี้ไปจนถึงคำที่4พอคำที่4ปั๊บ <coughs> อย่างเงี้ยนะเป็นไงครับปู่หมากมันติดว่าหมากมันติดว่าไงนะเป็นไงครับปู่หมากมันติดปู่ขออนุญาตนะล้วงออกแล้วอ้าปากแล้วก็ล้วงหมากออกมามันเหนียวหมากมันเหนียวจนถึงคำที่5เดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้คำที่5อีก <coughs> ปู่เป็นไงหมากเป็นไงหมากมันติดอีกแล้วว่าไงหมากติดอีกแล้วจนถึงคำที่6เหมือนกัน แล้วท่านก็รู้ใจว่าเอาไปเท่านี้นะเสร็จแล้วก็ได้ห่อเท่านี้แหละเอาไปเท่านี้นะไปทำให้ได้เท่านี้นะว่า
ท่านพูดเลยเหรอครับ
ท่านพูด
อุ๊ยเหมือนท่านจะให้กับอาจารย์นะเพราะว่าคำที่4 5 6หรือว่าอะไรเงี้ยเอาจริงๆอะ
หมากติด
อาจจะไม่ได้ติดคอด้วยซ้ำไป
ไม่ติดหรอก
แต่ท่านจะให้อาจารย์
มีกระบุงนึงอ่ะ
ไอ้เอาไปทำที่ว่านี่ไปทำอะไรอาจารย์
ก็ทำผงนี่แหละ
ทุกวันนี้หมดยังอาจารย์
ก็อยู่มาทำผงที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยก็เสร็จแล้วมาตากแห้งแล้วก็มาบดแล้วก็ทำผงก็ผสมผง
ครับ
มันจะมีสูตรมันจะต้องใส่อะไรบ้างนะนี่เจ็ดนครเก้าบุรีดินโป่งดินจอมปลวกอะไรจะมีสูตรอยู่
อืม อืม ครับ
อันนั้นก็ใส่เนี่ย
ตามสูตรตามตำรา
ตามสูตรของท่านเนี่ย
อาจารย์ยุทธบอกว่าเดี๋ยวเอาชันหมากนะที่หลวงปู่หงษ์เนี่ยท่านเคี้ยวท่านอมนะเอามาให้ดูตอนนี้อาจารย์ยุทธเข้าไปห้องด้านหลังอยู่ตื่นเต้นมากนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ฟังจากประวัติแล้วเนี่ยอาจารย์ยุทธเล่าถึงเรื่องชันหมากไว้หลังกล้องก็คือหลวงปู่เคี้ยวหมากนะครับหมากเนี่ยมันอ่อนนะพอเคี้ยวไปแล้วอ่อนหนักกว่าอีกพอคายมาทิ้งใส่กระโถนเนี่ยมันโดนกระโถนดังแป้งแล้วอาจารย์ยุทธบอกว่าเคยไปหยิบมันแข็งมากครับถ้าจะให้แข็งงั้นต้องใช้เวลาหลายวันหรือว่าบางทีหลายอาทิตย์ด้วยซ้ำไปต้องตากแดดให้น้ำที่อยู่ในชันหมากเนี่ยมันระเหยออกไปแต่เนี่ยเพิ่งจะคายออกจากปากแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือชันหมากแข็งเป๊กเลยฮะ นี่คือทิชชู่นะครับที่หลวงปู่เนี่ย เช็ดปากเช็ดน้ำหมากนั่นเองอ่ะ
สีลูก เป็นน้ำหมาก
นี่ฮะอาจารย์ถือดีกว่าครับ ผมนี่คือกระดาษเช็ดชู่ที่เช็ดน้ำหมากของหลวงปู่หง
ที่เช็ด ในวันนั้นน่ะ
ผมแตะนิดนึงได้ไหมอาจารย์ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ แข็งฮะ นี่ครับแล้วก็ขึ้นเป็นเหมือนดอกเห็ดขึ้นเป็นเหมือนอะไรเนี่ยฮะนี่ดูจากตรงนี้ นี่ อันนี้เช็ดในช่วงไหนนะอาจารย์
ที่มา6 คำนั่นไง
วันที่ 3 ก่อนหลวงปู่มรณะ2
ที่เล่าให้ฟังนะ
วันครับนี่ครับ อาจารย์ยุทธได้มา
ก็ว่าเช็ดที่ทำพอคุยไปก็ค่อยเช็ดเรื่อยเนี่ยพอจะบ้วนปิดเนี่ยก็เช็ดละ
ครับ เก็บมาตั้งแต่วันนั้นวันที่
3
3 เดือนมีนาคม
พ.ศ. 57 มีนาคม3 มีนาคม
3 มีนาคม 2557
57
เก็บจนถึงทุกวันนี้นั่นแสดงว่าพออาจารย์ยุทธเก็บเสร็จปุ๊บเอาถุงในโรงพยาบาลเนี่ยยังมีชื่อโรงพยาบาลอยู่เลยเอาใส่มา
ใช่
โอ้ยอาจารย์ขอบคุณมากครับขอบคุณมากส่วนชั้นหมากอาจารย์เอาไปตำแล้ว
ไปตามแล้ว
เป็นมวลสาร
เป็นมวลสาร สำหรับที่บรรจุทุกอย่างนั่นอันนี้ไปใส่แล้วขังหมด สั่งไว้งั้นน่ะ
ครับ
แล้วที่ว่าดินเจตครเก้าบุรีก็ดีเนี่ย ทำทีก็ขังนั่นว่า
ทีนี้วันที่3พอได้พูดคุยกับหลวงปู่แล้ว
ก็ลาหลังจากนั้น
คำสุดท้ายที่อาจารย์ได้คุยกับหลวงปู่คือ
ก็บอกว่าจะไปทำงานพิธีท่านบอก ให้ดูแลก็ ให้ทำความดีสอนให้ทำความดี มีศีลธรรมแล้วก็ช่วยเหลือคนว่างั้นนะช่วยเหลือคน
ครับ
ให้มีเมตตา ต่อคนต่อสัตว์ทั้งหลายว่างั้นก็สอนต่างอย่างนั้น ท่านก็บอกว่าทำอย่างที่หลวงปู่ชอบที่ปู่ยังปู่สอนยังไงก็ทำอย่างนั้นว่างั้น
นั่นคือประโยคเกือบจะสุดท้ายที่อาจารย์ได้คุยกับหลวงปู่
ก็จะไม่นึกว่าท่านจะไปไง
ครับ
ก็สอนแต่ไปทุกทีจะสอนแหละจะบอกแหละ
ครับ พอทีนี้ว่าวันที่5อาจารย์ตอน 9 โมงเช้ามีคนโทรบอกอาจารย์ว่าหลวงปู่ดับธาตุขันธ์แล้วอาจารย์รู้สึกไงบ้าง
มรณภาพแล้ว พูดไม่ออกหรอกตอนนั้นนะ ก็ได้นึกถึงท่านแล้วก็ตั้งใจจะทำดีที่สุดทุกอย่าง
สิ่งที่ท่านสอนสิ่งที่ท่านเคยพูดเอาไว้
ดำเนินตามคำสอนท่าน
อาจารย์ด้วยความที่อาจารย์ ร่ำเรียนกับหลวงปู่มาวิชาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการนั่งปฏิบัติสมาธิกรรมฐานในการสื่อถึงถ้าตามความเชื่อนะครับสื่อถึงสิ่งที่เรามองไม่เห็นอาจารย์ทุกวันนี้ปี 2566 แล้วอาจารย์นั่งปฏิบัติอาจารย์ยังสื่อถึงหลวงปู่หงษ์ได้อยู่ไหมครับ
ทำไมท่านยังดีอยู่นะก็ยังบอก <coughs> ในตอนก็เหลือนั่งคุยเงี้ยบอกหลวงปู่ถ้าผมไปทำพิธีอะไรเวลารับนางปู่เชิญปู่ปู่ต้องไปช่วยด้วยนะไปสิลูกอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นแหละเนี่ยทุกวันนี้ก็เลยอิ่มใจทุกวันเนี่ยทำทีไรก็หลวงปู่จะมาก็มาช่วยตลอดเพราะหลวงปู่รักษาสัจจะเป็นคนรักษาสัจวาจานะดีที่ว่ายังทุกวันนี้ที่เราได้บอกกล่าวกับท่านไว้ไงขอไว้ว่าเวลาลูกไปทำพิธีไหนปู่ต้องไปช่วยนะไปเดี๋ยวลูกอยู่ที่ไหนพ่อไปอยู่นั่นนะว่า
เป็นพระผู้มีเมตตามาก
มีเมตตามาก
ผู้มีแต่ให้เลยนะครับอาจารย์นะครับอาจารย์ครับนี่คือเรื่องราวของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญซึ่งเราได้ทราบตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับอาจารย์แต่ว่าเรื่องราวมีเยอะแยะมากมายซึ่งที่นี่ครับอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็จริงๆแล้วตอนนี้สรีระของท่านเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์อยู่ที่สุสานทุ่งมนเนี่ยใครที่ไม่สามารถที่จะไปที่นั่นผมว่ามาที่นี่ก็เหมือนกันเพราะว่าที่นี่ครับไม่ว่าอาจารย์เนี่ยสร้างแต่ละที่ไว้เป็นจิตวิญญาณของหลวงปู่หมดเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นอาคารสุวรรณหงษ์
ปราสาทเพชร แล้วเกิด
นะครับหรือว่าที่สระพรหมสร
วิหารหลวงปู่หงษ์
นี่
และก็วัดนี้ทั้งหมดชื่อว่าวัดปราสาทพรหมเพราะว่าหลวงปู่สุดท้ายท่านเป็นเจ้าคณะตำบลในนามว่าพระครูปราสาทพรหมคุณ
ครับ ครับ
นั่นเอง
เนี่ยสามารถมาที่นี่ได้ผมว่าเปิดในแมปก็ขึ้นแล้วนะอาจารย์
กดใน Google อะไรก็ได้ว่าสำนักสงฆ์ปราสาทพรหม
ครับ
ก็ขึ้นแล้วและอย่างในท่านในวิหารจะมีหุ่นขี้ผึ้งอันนี้ที่ว่าท่านถ่ายปานไว้จะสร้างไว้ตอนนั้น3 องค์นะขนาดเท่าองค์จริง
ครับ ครับ
ท่านนอนอยู่ที่กุฏิปรากฏวันนั้นก็เอาไปพอเข้าไปสปริงตัวมันหนุ่มนอนสปริงปุ๊บขึ้นมานั่งเลยกลายเป็นท่านเป็นสองร่างนึกออก
อ๋อเหมือนมานั่งดูตัวเอ๊ะนี่เหมือนเราเลย
ตั้งแต่ ก็ยังงงๆอาจารย์แรกคือเรื่องมาเรามองดูพี่นาวงงๆแล้วแต่ก็มือปู่จะนั่งพระเพียบเนี่ยก็มือจับตรงข้อขาท่านนะ
อะไรอย่างงี้ ครับ
ปรากฏว่าเนี่ยเส้นหลอดลมเนี่ยตึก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 คือให้ดูเนี่ยฉันถ่ายปานให้แล้วนะมีชีวิตแล้วนะไม่สงสัยแล้วไงไม่สงสัยเลย
อุ้ย โอ้โห ซึ่งหุ่นขี้ผึ้งนั้น
นี่อยู่ใน
อยู่ใน
วิหาร
วิหารหลังนี้โอเค
ใช่ใช่ นั้นเวลาทำพิธีทุกครั้งก็จะต้องเชิญมาหลวงปู่มานั่งทุกครั้ง
ครับ
ทุกพิธี
ครับอาจารย์ครับผมอยากรู้ถ้าในมุมอาจารย์ถ้าจะพูดถึงหลวงปู่หงษ์อาจารย์อยากจะพูดอะไรครับ
ความดีของหลวงปู่ทั้งนั้นแหละไม่มีอะไรหรอกเป็นพระผู้เมตตาพระผู้ให้อย่างเดียวมันเป็นบารมีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยช่วยเหลือมนุษย์ที่สำคัญเนี่ยก็สงสารบอกสงสารสัตว์สงสารมนุษย์สงสารคนแต่ทุกคนดี
อาจารย์อยู่กับหลวงปู่มาตั้งแต่อายุยังหนุ่มๆเลยนะอาจารย์ถ้าถามตอนนี้อาจารย์ได้หลักคำสอนอะไรของหลวงปู่มาใช้ในชีวิตไหมครับถ้าพูดถึงหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเนี่ยครับ
ทุกอย่างเนี่ย ก็ทุกอย่างที่ท่านก็เลียนแบบท่านทุกอย่างพยายามท่านชอบยังไงทำอย่างนั้นอย่างจะมาซื้อที่เนี่ยที่แรกไปดูที่บางค้ามี25 ไร่ไม่พอมาใกล้แม่น้ำไงจะพังเสียแล้วก็คนที่ก็พามาดูก็บอกชอบแบบไหนอยากได้ที่แบบไหนบอกได้ฟางสักหน่อยสัก40-50หรือเยอะกว่านั้นก็ไม่เป็นไรแล้วชอบแบบไหนบอกชอบแบบที่หลวงปู่ท่านชอบหลวงปู่ท่านชอบยังไงท่านชอบขุดสระได้สร้างน้ำได้แล้วก็ปลูกป่าได้
นะครับหนึ่งสิ่งที่ได้นั่งสัมภาษณ์อาจารย์ยุทธมาตลอดเวลาว่าผมว่าอาจารย์ยุทธใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตคล้ายๆกับหลวงปู่หงษ์ถ้ามาที่นี่จริงๆจะรู้เลยครับว่าอาจารย์ยุทธขุดสระด้านหน้าแล้วใหญ่ด้วยครับนั่นคือคำที่หลวงปู่หงษ์บอกอาจารย์ยุทธแล้วก็ที่นี่มีอีกหลายๆอย่างหลายๆสิ่งที่น่ามาผมใช้คำนี้แล้วกันนะประวัติหลวงปู่หงษ์ยังไม่จบเพียงเท่านี้ลองมาฟังจากปากอาจารย์ยุทธก็ได้มาที่นี่ก็ได้ครับสำนักสงฆ์ปราสาทพรหมคุณจังหวัดปราจีนบุรีนะครับอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับ
สาธุสาธุ
ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ครับ